สวัสดีครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู Toyota Alphard นะ สองจุดห้า อี โฟร์ Hybrid ครับ ชั่วโมงนี้คันนี้คันเดียวเท่านั้นครับ ไปชมกันเลย มาดูกันเลยฮะ สุดยอดรถหรูฮะ รถครอบครัวครับผม Toyota Alphard นะฮะ คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า อี โฟร์ Hybrid ปี ยี่สิบ นะพี่ ชั่วโมงนี้แบบนี้ราคาแบบนี้สภาพสุดยอดแบบนี้ไม่มีแล้วนะครับพี่ คันเดียวนะจริงๆครับ ชั่วโมงนี้ไม่มีแล้วครับพี่ หรูมากก็บอกเลยภายในหรูมากครับ แอบเข้าไปดูข้างในมาแล้วหรูจริงอลังการมากเลยฮะ วี ไอ พี จริงๆฮะ รถผู้บริหารรถครอบครัวครับบอกเลย ชั่วโมงนี้แบบนี้ไม่มีแล้วนะพี่นะ ชั่วโมงนี้ไม่มีอีกแล้วครับ บอกเลย ราคาแค่นี้ฮะ สภาพแบบนี้บอกเลยนะฮะ ดูเลยฮะ สวยมากๆเลย เดี๋ยวพาไปชมภายในพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมมาดูภายในกันเลยครับ โอ้โห ผมบอกให้เลยนะพี่ คันนี้แบบมันดูแบบหรูหรามากเลยครับ ดู วี ไอ พี จริงๆครับพี่ดูฮะ ทุกมุมเลยนะฮะ ทุกองศาทุกอนูเลยดูฮะ เป็นไงฮะ วี ไอ พี มากๆฮะ ดูเบาะ โอ้โหแบบ ผมบอกให้เลยแบบว่า ไม่รู้จะอธิบายไง เหมือนเจ้าชายเลยอะแบบมันหรูหราจริงครับ ต้องให้มาเห็นตัวจริงนะนี่ทีวีเป็นไงฮะ เปิดประทุนได้ด้วยฮะ หรูมาก อลังการมากฮะ ไม่มีอีกแล้วนะแบบนี้นะฮะ Toyota Alphard นะฮะ คันนี้ปี ยี่สิบ สองจุดห้า ไอ โฟร์ สองจุดห้า อี โฟร์ Hybrid ขอโทษครับ ดูเลยฮะพี่ น้องกล้วยเห็นทุกมุมเลยนะ ดูฮะ โคตรอลังการอ่ะ ดูเลยฮะ ใหม่มาก สวยมากฮะ ดูเลย ใหม่จริงๆครับ ดูแบบโห สุดนะฮะ สภาพดีมากๆเลย เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโล เดี๋ยวมาดูเลขไมล์แล้วไปดูเครื่องยนต์นะครับ ครับผม คันนี้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลนะฮะ ดูเลยฮะ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นครับ มาดูเครื่องยนต์กันเลย น้องกล้วยเห็นทุกมุมเลยนะ เป็นไงฮะ เครื่องยนต์ไฮบริดฮะ ดู เจ็ดหมื่น โลเนี่ย สภาพเครื่องยนต์ไม่ได้ช้ำเลยนะ บอกให้เลย น้องกล้วยบอกให้เลยเนี่ยฮะ ใหม่เลยดู ร้อนขนาดไหนก็ไม่มีควันบอกเลยฮะ เป็นไงฮะ สุดยอดจริงครับคันนี้เกินคำบรรยายจริงฮะ สวัสดีครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะ รถหรู รถมือสอง สภาพน้องๆ ป้ายแดงทุกชนิดมีหมดครับ อยู่ในความเป็นจริงนะพี่ คันไหนป้ายแดงเหมือนคันเนี้ย ความหรูหราป้ายแดงอลังการก็พูดตามจริงเลย ผมบอกเลยเหมือนคันเนี้ยชั่วโมงนี้ไม่มีแล้วนะพี่ ความหรูหราแบบนี้กับราคาแค่นี้ไม่มีอีกแล้วครับ ที่นี่ที่เดียวบอกเลยฮะ ออกได้ทุกอาชีพครับพี่ คันนี้โปรโมชั่นนี่ช่วงนี้น่าจะเริ่มต้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์หรือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์น้องกล้วย ถ้าพูดอะไรผิดต้องขอโทษด้วยฮะ ดาวแค่ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เองนะครับโปรโมชั่นชั่วโมงนี้นะฮะสำหรับรถหรูคันนี้นะฮะบอกเลย เราดูแลทุกอย่างครับ คันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไม่ต้องซื้อไปซ่อมนะ บอกเลยใหม่ๆแบบนี้ไม่ต้องซื้อไปซ่อม ไม่ต้องพูดถึงเรื่องทีมช่างทีมชง เจ็ดหมื่นโลเนี่ย สภาพน้องป้ายแดงเลยนะพี่บอกเลยฮะออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าอยู่ตรงไหนของประเทศไทย บัญชีข้างล่างนี่เลยนะฮะ Best Car Auto ต้องเป็นบัญชีนี้เท่านั้นนะครับ นี่คือ Best Car Auto นะ ยังไงกล้วย Best Car Auto สวัสดีครับ